สี่สัญญาณที่บอกว่าร่างกายของเรากำลังขาดสารอาหารอยู่ อันแรกนอนไม่หลับ สอง เป็นตะคริว สาม เป็นเหน็บชา และ สี่ ปวดศีรษะค่ะ เพื่อนๆกินข้าวอย่างเดียวอาจจะไม่พอนะคะ เพราะว่าเราใช้ทั้งสมองใช้ทั้งร่างกายทำงานอย่างเหน็ดอย่างเหนื่อยอย่างเงี้ย ร่างกายต้องการสารอาหารที่เพียงพอ มันทำให้เกิดสี่สัญญาณที่บอกไป ลูกจะมาแนะนำค่ะว่าควรที่จะเสริมวิตามินตัวไหน วิตามินที่สามารถช่วยเรื่องนอนไม่หลับเป็นตะคริวเป็นเหน็บชาปวดศีรษะนะคะ ก็คือตัวแมกนีเซียม ซึ่งเขามีงานวิจัยของแมกนีเซียมเยอะมากๆเลยค่ะ ในเรื่องของการลดอาการปวดศีรษะนอนไม่หลับนะคะ เป็นตะคริวเพราะว่าแมกนีเซียมช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อแล้วก็สารสื่อประสาทในสมองค่ะ ที่สำคัญการทานแมกนีเซียมตัวเดียวเนี่ยก็ไม่พอเช่นกันเพราะว่าอาการมันเยอะมากๆใช่ไหมลูกจะแนะนำว่าเป็นแมกนีเซียม plus ซึ่ง plus กับวิตามิน ดี สาม แล้วก็วิตามิน B รวมเนี่ยซึ่งจะดีมากๆเลยค่ะ สูตรนี้แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะแมกนีเซียม plus ของ Pharmatech นะคะเขามีตัวแมกนีเซียมวิตามิน ดี สาม แล้วก็วิตามิน B รวมถึง แปด ชนิดด้วยกัน ซึ่ง สาม ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายการหลับสบายความตึงตัวของกล้ามเนื้อการเป็นตะคริวการเป็นเหน็บชานะคะ ตัวแมกนีเซียมของ Pharmatech เขาเป็นแมกนีเซียมแบบคีเลตค่ะ คือตัวคีเลตเนี่ยเขาจะดูดซึมได้ดีนะคะ ไม่รบกวนระบบทางเดินอาหาร เพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับนะคะ ลูกจะแนะนำว่า หนึ่ง เม็ดตอนหลังอาหารเย็นกินเป็นประจำทุกๆคืนค่ะ ก็จะช่วยทำให้อาการนอนไม่หลับ อาการปวดเป็นตะคริวนะคะ ปวดศีรษะ อยากจะเล่าต่อว่าตัวแมกนีเซียมกับตัววิตามิน ดี สาม การทานคู่กันเนี่ยก็จะทำให้ประสิทธิภาพของวิตามิน ดี สาม ดีขึ้น แล้วการทานวิตามิน ดี สาม คู่กับวิตามิน B รวมก็จะทำให้การทำงานของระบบประสาทสารสื่อประสาทในสมองเนี่ยทำงานได้อย่างเป็นประสิทธิภาพ หนึ่ง ขวดเนี่ยมี สามสิบ แคปซูล เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ TikTok Shop ร้านขายยาหรือใครมีคอมเมนต์อะไรปรึกษาเภสัชที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ